สวัสดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง โนอาห์การ์เด้น อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับ บรรยากาศเช้าๆวันนี้อากาศสดใสนะครับ เป็นตอนเช้าวันเสาร์นะครับ พอดีเพชรก็ว่างจากการสอนภาคเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ภาคเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ ก็มีเวลาดีๆ พอดีมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามมาว่านะครับ เนี่ยคือจะเพาะเมล็ดบ้าง หรือว่าจะใช้ตัวขุยมะพร้าวในการผสมเป็นวัสดุปลูกนู่นนี่นั่นบ้าง แล้วถามว่าจะต้องทำยังไงบ้างจะใช้สดเลยได้ไหมเอาขุยมะพร้าวซื้อมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปใช้ผสมดินปลูกนู่นนี่นั่นเลยได้ไหมนะครับ มันก็เป็นปัญหาเยอะนะครับ อย่างที่หลายคนรู้อยู่แล้วว่าขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับถ้าให้ดีเนี่ยเราควรที่จะแช่น้ำก่อนนะครับหรือว่าทำด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ทำให้ขุยมะพร้าวมันเก่าเพื่อล้างนะครับเอาพวกสารแทนนิน หรือว่าสารที่มันเป็นสารขมสารขวาดอะไรอย่างเงี้ยครับออกก่อนนะครับเพราะสารพวกนี้มันจะมีผลเสียต่อพืชนะครับในการที่จะอาจจะไปทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโต หรือว่าทำให้เมล็ดพืชไม่งอกนะครับทำให้เมล็ดพืชฝ่ออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะครับวันนี้เพชรก็พาเพื่อนๆนะครับมาแช่เจ้าขุยมะพร้าวสำหรับวิธีของเพชรเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพื่อนๆเป็นเทคนิคง่ายๆ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะดูแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับเพชรก็มีเทคนิคน้อยๆนะเพื่อนๆอันนี้เป็นสูตรที่ใช้สำหรับการเพาะเมล็ดโดยเฉพาะนะครับหรือว่าแล้วแต่ใครจะเอาไปผสมวัสดุปลูกนะครับ ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ครับแล้วแต่นะครับสำหรับเพชรเนี่ยมีเทคนิคง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเดี๋ยวอันนี้เราพูดคุยกันก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพชรค่อยซูมกล้องลงที่นะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างครับในการแช่ขุยมะพร้าวนะครับก็แน่นอนมีน้ำนะครับก็จะมีน้ำนะครับเพชรก็ใส่ก็กะเพื่อนๆว่าประมาณสัก200นะครับไม่ใช่200ดิต้องเรียกว่า20นะครับ20ลิตรประมาณ20ลิตรนะครับแล้วก็เจ้าขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็วัสดุที่เราจะต้องมีที่เพชรจะต้องเตรียมนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของเพชรนะคือใช้ในการผสมนะครับผสมน้ำเพื่อแช่ขุยมะพร้าวนะครับ1ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อนๆนะครับแล้วก็2ก็คือน้ำยาเร่งรากอันนี้ประสิทธิภาพในการช่วยเสริมนะครับ อันนี้ก็ นะครับ ทีนี้นะครับเนื่องจากเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่านะครับ เอาไปวางแล้วเอาขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ก็แน่นอนช่วยเสริมนะครับพัฒนาการทางด้านรากนะครับช่วยทำให้รากแข็งแรงกระตุ้นให้เกิดการงอกรากเร็วของพวกเมล็ดนะครับหรือว่าใช้สำหรับการชำกิ่งพันธุ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะช่วยรากงอกเร็วแล้วก็ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเพื่อนๆปกติเราจะใช้รดนะครับผสมน้ำแล้วก็รดต้นไม้รดอะไรรดผักนะครับของเราให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับแต่เพชรเนี่ยจะใช้ในการแช่เจ้าขุยมะพร้าวด้วยนะครับเพราะแน่นอนเรารู้ประโยชน์ของเจ้านี่อยู่แล้วนะครับก็ เอาแบบย่อๆนะเพื่อนๆก็เขาเนี่ยนะครับจะมีตัว ก็ จุลินทรีย์เพื่อนๆนะครับจะช่วยตรึงไนโตรเจนเนาะนะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงรากบำรุงต้นไม้ต้นพืชนะครับลดความเป็นกรดอะไรอย่างเงี้ยให้กับพวกขุยมะพร้าวได้นะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อราปรับสมดุลค่า pH อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะเพื่อนๆมันช่วยได้เยอะนะแล้วไปลองแล้วเนี่ยนะครับจากที่ว่าขุยมะพร้าวตอนแรกแค่แช่น้ำปกติเนี่ยนะครับรู้สึกว่าอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะว่าเฮ้ยอัตราการงอกเนี่ยพอเราใช้สูตรนี้ที่ไปแนะนำเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าเมล็ดที่เขางอกมาเนี่ยเขางอกเร็วนะแล้วก็ต้นที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วก็โตเร็วอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่านะเพื่อนๆนะครับ ก็ ไม่รอช้านะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเพชรขอซูมกล้องลงมุมล่างนะครับเพื่อที่จะนะครับ แนะนำวิธีเกี่ยวกับการแช่นะครับมะพร้าวขุยมะพร้าวกันเลยก็แล้วกันนะครับ เป็นวิธีง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับไม่ได้ว่ายุ่งยากอะไรนะครับอันนี้เพชรเขา ซูมลงหน่อยแล้วก็ขยับกล้องนะครับขยับกล้องไปฝั่งนี้ โอเคนะครับกล้องอาจจะสั่นหน่อยเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับที่เตรียมไว้เดี๋ยวมาผสมนะครับตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับตัว ยาเร่งรากก่อน น้ำยาเร่งรากใช้อัตราส่วนปกตินะเพื่อนๆเขาแนะนำว่าอยู่ที่ 60 ซีซีถึง 100 ซีซีนะครับต่อน้ำ 20 ลิตรโอเคนะครับ อันนี้เพชรก็กะเอา นะครับจริงๆอ่ะพอเราใช้อ่ะเพื่อนๆเราก็ใช้แบบกะ อันนี้ ใส่นิดนึงนะครับ ส่วนมากเพชรใส่เยอะเพื่อนๆนะครับก็ ไม่ค่อยซีเรียสหรอกเพราะน้ำยาเร่งรากเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีผลต่อพืชในลักษณะในทางลบนะครับแต่แน่นอนว่าควรที่จะใช้ตามที่เขากำหนดนะครับก็คือเนี่ยที่เหมือนเพชรบอกว่า60ถึง100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับก็ใส่ไป นะครับเพราะบางทีเราจะกะให้เป๊ะมันก็ไม่ได้ตามสัดส่วนอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะครับเพชรก็ใช้วิธีกะบ้างเดาเด็ดบ้างนะครับแต่ถ้าแนะนำเพื่อนๆเลยพวกนี้มันก็ควรใช้ในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อนๆนะครับกับอัตราส่วนที่เขากำหนดไว้ส่วนเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปกติเราจะใช้ประมาณ100หรือ100นะครับถึง200ซีซีต่อน้ำ20ลิตรนะครับอันนี้เพชรก็กะเหมือนเดิมๆเพื่อนๆนะครับ ก็อันนี้เพชรใส่ประมาณสัก 200-300 ซีซีเพื่อนๆนะครับกับน้ำประมาณนี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ละเลงเลยครับ โอเคนะครับ พอนะครับน้ำเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับตัวน้ำยาเร่งรากเนี่ยที่เราผสมกันเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่ขุยมะพร้าวพอดีขุยมะพร้าวของเพชรเนี่ยมันจะเปียกหน่อยครับเพราะว่าเพชรตากฝนตากน้ำตากลมไว้นะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆใช้ขุยมะพร้าวใหม่ได้เลยครับแต่ของเพชรเนี่ยเนื่องจากอันนี้เป็นการสาธิตได้ดูครับเพื่อนๆนะครับก็จริงๆตัวขุยมะพร้าวเนี่ยเพชรตั้งตากแดดตากฝนตากลมไว้แล้วเอาไปใช้ได้แล้วนะครับ <laughs> แต่เพชรก็ถือว่าเอามารีใหม่นะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย พูดคุยเกี่ยวกับการแช่ขุยมะพร้าวอีกรอบหนึ่งนะมันเดี๋ยวบางคนถามว่าทำไมขุยมะพร้าวเพชรมันแฉะนะครับ ใส่ไปเลยครับ ว้าว โอเค ครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นเราก็คนนะครับขุยมะพร้าวให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกับตัวน้ำยาเร่งรากที่เราผสมไว้นะครับก็แช่ไว้อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับก็แช่ไว้ประมาณสัก1วันก็ได้ครับหรือว่า1คืนนะครับแล้วแต่สะดวกครับบางทีเพื่อนๆแต่เป็นแนะนำนะว่าอย่าแช่ไว้เกิน ก็คือโดยปกติเนี่ยเพชรไม่เคยแช่ไว้เกิน1วันนะครับสูงสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงนะครับแต่ส่วนมากแล้วเพชรจะชอบทำตอนเย็นนะครับนั่นหมายความว่าตอนเช้าเนี่ยเพชรก็ส่งเขาเนี่ยนะครับขึ้นใส่เข่งได้เลยนะครับก็แช่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เย็นวันนี้ก็ได้ครับ ถ้าปกติเนี่ยเหมือนที่เพชรบอกประมาณ12ชั่วโมงนะครับเพชรแช่ส่วนใหญ่แล้วก็พอหลังจากแช่เสร็จเนี่ยก็เอาขึ้นนะครับตักขึ้นมาแล้วก็ใส่เข่งนะครับพักไว้เลยนะครับ เดี๋ยว รอระยะเวลานะครับให้ถึงตอนเย็นก่อนก็ได้ช่วงนี้เราก็ไปทำงานไปจัดแจงอะไรตามพันธกิจของเรานะครับประจำวันก่อน โอเคครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้ก็ผ่านไป1วันแล้วนะครับก็วันนี้เพชรบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ12ชั่วโมงครับแต่อาจจะเลทก็ได้ครับถ้าใครไม่ว่างแต่อย่าให้เกิน24นะครับเพราะไม่งั้นแล้วมันจะ พวกขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะเปรี้ยวครับเดี๋ยวพอเปรี้ยวเอาไปใช้ต่อไม่ได้นะครับก็ได้เวลาแล้วเราก็มาส่งขึ้นไว้ในตะกร้านะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสะเด็ดน้ำ โอ้ย ต้องหาตัวช่วยเพื่อนๆไม่ไหว ตักเลยครับ ช้า เหนื่อยเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆถ้าสมมุติว่ามันเป็นถ้าใส่เราเอาใส่ตะแกรงเล็กๆกันนะครับมันก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใส่เข่งนะครับต้องระวังอย่าให้รูของเข่งเนี่ยใหญ่มากนะครับไม่งั้นเราขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะ หายหมดได้เพื่อนๆนะครับมันก็มีวิธีทีนี้บางคนบอกว่าหลังจากนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแช่ขุยมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อเนี่ยของเพชรนะครับก็ใช้วิธีเอาใส่เข่งเลยเพื่อนๆนะครับอันนี้วิธีแรกก็คือถ้าใส่เข่งก็ไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรเพื่อนๆไม่ต้องบิดให้หมาดด้วยเพราะเดี๋ยวเนี่ยนะครับพวกขุยมะพร้าวพวกน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะระบายหายนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวก็จะแห้งง่ายนะครับแต่วิธีที่2นะครับของเพชรเนี่ยจะใช้วิธีทิ้งไว้แบบนี้เลยเพื่อนๆนะครับพอเราสะดวกตอนไหนหยิบใช้ก็ใช้ได้ครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยจะเกะกะหรือเปล่านะครับถ้าเกะกะไม่เป็นไรเพื่อนๆถ้ามันเกะกะเพื่อนๆก็อาจจะนะครับบีบน้ำออกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆ มันก็จะมีความหมาดประมาณนี้เพื่อนๆจริงๆหมาดประมาณนี้ก็คือเอาไปใช้ได้แล้วครับแต่วิธีที่2ถ้าเพื่อนๆจะเก็บเพื่อนๆก็เนี่ยนะครับบีบน้ำออกแล้วก็ให้มันหมาดประมาณนี้เพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ในกระสอบได้เลยนะครับเก็บไว้ในกระสอบปุ๋ยได้เลยนะครับพอถึงเวลาเพื่อนจะใช้เพื่อนๆก็สามารถหยิบใช้ได้เลยนะครับดังนั้นมันก็มีวิธีเก็บ2วิธีนะครับ1ก็คือเหมือนเพชรเลยนะครับใส่ในตะกร้าตากแดดตากฝนตากลมไว้ตามอัตภาพจะใช้ก็เมื่อไหร่นะครับก็ใช้แต่เนื่องจากเนี่ยบางทีเนื่องจากพอเราใส่วันนี้ไว้ในตะกร้าเนี่ยในเข่งเนี่ยเพื่อนๆมันจะสกปรกนะครับแล้วก็เนี่ยตามพื้นเนี่ยที่บ้านเบสสกปรกหมดเลยก็คือยางบางทีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมียางของมันอยู่นะแล้วมันก็เที่ยวเลอะหรือว่าอาจจะวางแล้วเกะกะนะครับวิธีไม่งั้นอีกวิธีนึงง่ายแล้วก็จัดระเบียบสะดวกก็คือบีบนะครับบีบให้หมาดเหมือนที่เบสทำเมื่อกี้ให้ดูนะครับแล้วก็ใส่ กระสอบแล้วก็ไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเพราะถ้าเราสมมติว่าเราบีบแล้วก็มันหมาดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะยกกระสอบไปไว้ตรงไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้เลอะบ้านแล้วก็ดีด้วยว่าเป็นระเบียบนะครับเรียบร้อย นะครับนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนะครับก็ง่ายแล้วก็สะดวกไม่ได้วุ่นวายยุ่งยากอะไรเลยเห็นไหมครับดังนั้นเพชรเชื่อว่านะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะครับ แน่นอนจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับสำหรับพวกเรานะครับชาวรักต้นไม้นะครับรักการทำการเกษตรนะครับไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้านะครับ เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพชรก็จะพยายามที่จะสร้างสรรค์คลิปที่ ดีๆมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับกันต่อไปในโอกาสหน้านะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยนะครับภาพมือเลอะๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ ทำไงทีนี้ปิด แป๊บนึง ปิดคลิปไม่ได้แป๊บนึง โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆ